จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เช่นกันค่ะ วันก่อนได้มีการไปสำรวจพื้นที่เพื่อจะสร้างสกายวอล์ก
อืม อืม
ตรงที่เขาท่าเพชรค่ะ
ครับ
ก็พอเรียกว่าเนี่ยค่ะการตรวจติดตามโครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาท่าเพชรป้องกันความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการทุจริตค่ะ ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาท่าเพชรอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางสาวณัฐพรสิทธิชัยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขต 8 ได้ลงพื้นที่รวมกับนางพรหมพันธ์สายทองคำผู้อำนวยการกองป้องกันการทุจริตในภาครัฐพันเอกชัยณรงค์เชียงทองผู้ช่วยจเรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพันเอกธิติพงศ์อินวาซารองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายประสิทธิ์ชุมศรีประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีและผู้แทนเครือข่ายภาคประชาชนได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาท่าเพชรโครงการสกายวอล์กซึ่งมีงบประมาณก่อสร้างว่า 29 ล้านบาทเลยค่ะ
โดยการลงพื้นที่วันนี้นะครับก็ได้มีการประชุมหารือเรื่องของการดำเนินมาตรการป้องกันการทุจริตเชิงรุกการเฝ้าระวังการทุจริตในหน่วยงานภาครัฐนะครับโดยคณะลงพื้นที่การตรวจติดตามแนะนำตรวจเยี่ยมและก็บูรณาการกับหน่วยงานที่ว่าเกี่ยวข้องในการเฝ้าระวังการทุจริตเพื่อสกัดกั้นรับข่าวสารข้อมูลเบาะแสในกรณีที่ว่าอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงหรือว่าโครงการที่อาจจะเป็นการใช้งบประมาณที่สูงหรือกรณีที่ส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนนะครับรวมถึงการใช้วงเงินของรัฐที่อาจจะสูงกว่าความเป็นจริงก็จะได้เข้าไปยับยั้งตัดวงจรการทุจริตและก็รายงานไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการดำเนินมาตรการปราบปรามการทุจริตต่อไปด้วยครับ
ค่ะคณะตรวจติดตามก็ได้รับฟังสรุปการดำเนินโครงการจากนายวัฒนาพงษ์พันธ์หัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาท่าเพชรโดยคณะตรวจได้ให้ข้อสังเกตในส่วนของการบริหารสัญญาให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดกิจกรรมการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ควบคุมงานคณะกรรมการตรวจรับงานจ้างให้ดำเนินการตามข้อกฎหมายระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัดทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.เขต 8 ค่ะก็จะเป็นผู้ดูแลการรับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดจ้างไปตรวจสอบและติดตามการดำเนินโครงการอย่างใกล้ชิดจนว่าจะเสร็จสิ้นโครงการนี้ค่ะ
ครับก็ต้องโขขนานกันไปนะเรื่องของการสร้างสกายวอล์กนะครับเพื่อการท่องเที่ยวก็ทำกันต่อแต่แน่นอนเรื่องของการตรวจสอบการทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับคือเมื่อว่าแมทเงินที่มันลงไปแล้วนี้
ค่ะ ก็ต้องให้คุ้มค่าด้วย
ต้อง คุ้มค่าที่สุดนะครับก็ตรวจสอบไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะ